สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพครับ เทพคาร์รถขนเงินนะครับ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ คลิปนี้จะชี้เป้ารถคันไหน ไปดูกันเลยครับ
สวัสดีครับ ผมมายุทธคาแพร่นะครับ วันนี้ผมมีรถกระบะนะครับ เอาไว้ใช้งานเข้าไร่เข้าสวนนะครับนี่เอาไปใช้หน้างานก่อสร้างอะไรได้หมดนะครับ ขับทางไกลสบายแน่นอนครับ กับเจ้านิสสันบิ๊กเอ็มนะครับ คันนี้เป็นเครื่อง BD 25นะครับ ดีเซลฝาแดงนะนี่พวงมาลัย power นะครับ ปี 2540 นะครับ หรือจดคศ 1997 นะครับ สีสันสวยทั้งคันนะครับ รถบิวมาแล้วบ้างนะครับนี่สีสันสวยๆทั้งคันเลย เก็บงานให้เรียบร้อยพร้อมใช้งานแน่นอนนะครับ สีสันสวยทั้งคันนะครับ ล้อแม็กนะครับ พร้อมยางสภาพดีนะครับ คัดซีสวยๆนะครับ ไม่มีผุนะ คัดซีสวยๆนะครับ แม็กไลเนอร์ครบนะครับ พร้อมบรรทุกนะ รถสวยพร้อมใช้เลยนะครับคันนี้เครื่องดีนะครับแอร์เย็นนะครับ ช่วงล่างดีนะ แอร์เย็นฉ่ำนะครับ ได้พวงมาลัย power ด้วย สีสันรอบคันสวยทั้งคันนะครับ สีสันสวยทั้งคันคันนี้ทะเบียน69นะครับ69มกรานะครับเพิ่งขาดนะ สวยๆนะครับ มาดูภายในนะครับ ภายในสวยๆเลย หัวประตูยังสวยนะครับ เบาะหนังสวยนะ สวยๆนะครับหน้านั่งนะเบาะแคบสวยนะ คอนโซลสวยๆดูดีเลยแอร์ลมแรงเย็นฉ่ำนะครับ เครื่องเสียงบลูทูธนะครับ วิทยุเป็นเครื่องเสียงเป็นบลูทูธนะ ไม่วิ่งอยู่ 155,000 กิโลนะครับรถสวยๆนะครับคอนโซลสวยๆภายในสวยๆนะพวงมาลัย power นะครับ มาดูห้องเครื่องดีกว่า ห้องเครื่องนะครับพวงมาลัย power นะครับ คานหน้ามีเลขคานอยู่นะครับคานหน้าเดิมอยู่นะ จอกอะไรเดิมอยู่นะครับ เครื่องเดินนิ่มๆนะครับ ไม่มีพ่นไม่มีไอนะครับเครื่องแน่นๆนะ น้ำไม่ดันนะครับ น้ำบนปกติทุกอย่างเลยนะ ใครหารถกระบะนะครับ เอาไว้ใช้งานเข้าไร่เข้าสวนนะครับขับทางไกลสบายแน่นอนนะครับ กับเจ้านิสสันบิ๊กเอ็มนะครับ เครื่องยนต์ BD 25 ฝาแดงนะครับ ดีเซลนะครับ พวงมาลัย power ปี 2540 นะครับ เอาไป 79,000 บาทนะครับ รถพร้อมใช้งานนะครับ 79,000 บาท รถอยู่จังหวัดแพร่นะครับ ไมยุทธาแพร่นะ 0901515531 ไม้นะครับ ต่างจังหวัดมีบริการจัดส่งถึงหน้าบ้านทั่วไทยครับ ขอบคุณมากๆครับ